เพื่อนสื่อมวลชนครับ นัดพบกันทุกบ่ายวันพุธนะครับก็วันนี้ DSI ก็มีเรื่องความคืบหน้า นะครับที่เราทำงานหลายเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็ เป็นเรื่องของการ จับ ปลอมเครื่องหมายการค้า นะครับเดี๋ยวโชติไปอยู่นะครับทางผู้อำนวยการส่วนจะชี้แจง ไอ้เหล้าแบล็คที่วางกับเลสนี่มันของปลอมหรือมันไงเนี่ยฮะ เหรอ
นางปัญญาได้ดำเนินการจับกุม2คดีใหญ่นะครับคดีแรกเป็นการจับกุม ตรวจค้นแบบปูพรมในห้างตะวันนา โซน F ข้างเดอะมอลล์บางกะปิ จำนวน 16 จุด ได้กางเกงยีนปลอมเครื่องหมายการค้ายี่ห้อรีวาย จำนวนประมาณ 1,000 ตัวมูลค่าความเสียหายประมาณ2 ล้านบาทได้ที่เกิดเหตุมีผู้ต้องหา2 คนนะครับส่วน ผู้ต้องหาจุดอื่นเนี่ย ได้หลบหนีระหว่างชุลมุนแล้วก็ หลังจากนั้นก็ช่วงนี้ก็ได้เริ่มเข้ามามอบตัวจำนวน10 กว่ารายแล้วนะครับ ส่วนคดีที่2เป็นปลอมเครื่องหมายการค้าสุรายี่ห้อและ Black Label แล้วก็ Red Label บริเวณ ร้านเจริญทรัพย์การสุรา เลขที่ 20/2 และ 36/6 อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี จากการตรวจค้นพบ สุราปลอมเครื่องหมายการค้า ทั้งสองยี่ห้อเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากมูลค่าความเสียหายประมาณ2 ล้านกว่าบาทแล้วก็ได้จับกุมผู้ต้องหา1 รายรายละเอียดอยู่ในเคสนะครับ แล้วกราบเรียนที่ดีวันนี้เรามีตัวแทนของผู้เสียหายคุณพรโรจน์บริษัทบริเซกมาด้วยครับ
สุราปลอมเนี่ย แสดงว่าปลอมสแตมป์สรรพสามิตด้วยทีเนี่ย ใช่ไหมฮะ คือต้องปลอมแต่ที่น่าสังเกตก็คือสแตมป์ก็ปลอมด้วยนะครับ เลย ส่วนกางเกงก็เกรด พวกนี้เป็นสินค้าเกรด A ไม่เล่าดีเกรด A อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าทำได้ขนาดนี้
เนี่ยกางเกงยีน
ตัวแทนจากบริษัท Diageo นะครับแล้วก็บริษัทรีวายนะครับก็เป็นผู้รับมอบอำนาจโดยตรงจาก กรมสอบสวนคดีพิเศษและกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้ ดำเนินการสืบสวนปราบปรามการแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญา โดยเฉพาะ สุราและ สินค้าเสื้อผ้านะครับอย่างจริงจังและต่อเนื่องนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านครับ
ว่ามันปลอมเนี่ย ดูด้วยตานี่แหมมันดูเหมือนจะดูยาก
ลานะครับก็จะมีข้อสังเกตหลักๆอยู่ 4-5 ประการนะครับก็อาจจะดูตั้งแต่1สแตมป์2ฝาจุก3ฉลากนะครับแล้วก็บรรจุภัณฑ์ต่างๆโดยเฉพาะกล่องนะครับถ้า เราสังเกตจริงๆก็จะเห็นข้อแตกต่างชัดเจนนะครับอย่างเรื่องของสแตมป์นะครับก็จะมีรายละเอียดบนดวงสแตมป์เนี่ย ของปลอมจะมีลักษณะเป็นกระดาษพิมพ์สีธรรมดานะครับไม่มีลายพรายน้ำนะครับส่วนฝาจุกสีของฝาจุกแล้วก็ตัวอักษรที่ฝาจุกเนี่ยจะเลอะเลือนไม่มีความคมชัด นะครับในส่วนของแถบผนึกป้องกันการปลอมแปลงหรือแถบโฮโลแกรมก็จะมีข้อสังเกตในรายละเอียดของแถบโฮโลแกรมนะครับถ้าลองตรวจสอบรายละเอียดโดยละเอียดนะครับก็สามารถที่จะแยกแยะระหว่างของแท้กับของปลอมได้ครับ
เนี่ย คงลำบากเหมือนกันไหมครับหรือยังไง
ถ้าเป็นร้านค้าหรือสถานบันเทิงส่วนใหญ่สินค้าก็จะ เป็นของแท้นะครับแต่ที่เป็นของปลอมก็อาจจะเป็น พวกที่นำมาเล่ขายนะครับหรือ ตามสถานบันเทิงที่ ดูระดับล่างๆนิดหนึ่งนะครับและโดยเฉพาะสุราที่นำมาใช้เลี้ยงรับรองเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เข้าไปตามสถานบันเทิงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นของปลอมด้วยครับ
ไปกินฟรีหรือว่าให้เขาเลี้ยงเนี่ยก็มีโอกาสสูงจากผู้แทนรับมอบอำนาจเนี่ยที่จะ ถูกต้มคือให้กินแบล็กกับเลดของปลอมก็เข้าท่าดีนะ ครับ โอเคครับมีเพื่อนสื่อมวลชนจะถามเรื่อง กางเกงกับสุราปลอมไหมครับ
รบกวนถามนิดนะฮะถ้าเกิดว่าดื่ม
ดื่มเนี่ยก็อาจจะ ผิดปกติในเรื่องของรสชาตินะครับเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคแต่บางกลุ่มนะครับต่อผู้บริโภคพอสมควรครับ
ก็สรุปว่าการปลอม เนื้อสุราเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับทั้งที่อาจจะเป็นสุราราคาถูกอันนั้นก็เพียงแค่รสชาติหรือ มีเพื่อนสื่อมวลชนฉบับหนึ่งเนี่ยเคยเขียนล้อผมนะ หรือเป็นของคุณชัยราชวัฒน์อะไรผมจำไม่ได้ ว่า ทาลิตเปลี่ยนสีและอะไรแล้วก็ลงท้ายทีว่าไอ้ลิตไม่กินแบล็กอะไรเนี่ยผม <laughs> วันนี้นึกขำขึ้นมาว่า เอาแบล็กปลอมมาสุดแล้วก็มีว่าไอ้ลิตก็คงหมายถึงทาริสอ่ะไอ้ลิตไม่กินแบล็กอะไรเนี่ยเขาท่าดีครับ